ข่าวด่วนค่ะท่านผู้ชม ความคืบหน้าล่าสุดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องหอพักชื่อดังย่านรังสิตหรือที่รู้จักกันในเรื่องของหอหึหึนะคะ วันนี้นะคะตำรวจนำหมายศาลเข้าจับกลุ่ม คุณป้าเจ้าของหอ พร้อมสามีนะคะที่เป็นอดีตนายตำรวจ พร้อมกับลูกสาวนะคะ รายละเอียดเป็นยังไงเรามาฟังกันนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะท่านพลตำรวจตรียุทธนาจรขุนนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีนะคะ ได้นำหมายศาลพร้อมกับพันพร้อมกับ ผู้กำกับปากคลองรังสิตรองผู้กำกับนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนหนึ่งนะคะ จากสภ.ปากคลองรังสิตนะคะนำหมายศาลออกไป จับกุมนะคะ คุณป้านะพร้อมกับสามีและบุตรสาวนะคะ ซึ่งเป็นที่ทราบกันนะคะว่าสามีของคุณป้าคนนี้ก็เป็นคนที่ เป็นอดีต นายตำรวจชื่อดังนายตำรวจใหญ่นะคะไม่ได้เปิดเผยชื่อหรือตำแหน่งเด่นชัดนักนะวันนี้ก็เปิดเผยออกมาแล้วนะคะ นั่นก็คือสามีเขานี่เป็น อดีตนายตำรวจซึ่งเกษียณราชการแล้ว เคยรับราชการสูงสุดในตำแหน่งพันตำรวจเอกนะคะเป็นผู้กำกับสภ.ลาดหลุมแก้วนะคะคือพันตำรวจเอกภูลศักดิ์ ภูลศักดิ์ภูลสวัสดิ์นะคะพร้อมกับลูกสาวอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะที่บ้านพัก ในเขต เมืองปทุมธานีนะคะในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานี้นะคะ รายละเอียดนั้นมีอยู่ว่านะคะการเข้าจับกุมครั้งนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ขอหมายศาลจากศาลไปสามข้อหา แต่ตอนนี้ทางศาลอนุมัติให้มาเพียงข้อหาเดียวนะคะนั่นก็คือข้อหาร่วมกันกรรโชกทรัพย์นะคะในการจับกุมนี้ก็มีการโต้เถียงกันอยู่บ้างนะคะก็เป็นที่รู้กันนะคะ อดีตผู้กำกับนี้เขาก็ย่อมที่จะ มีชาวบ้านเราก็เรียกว่าหัวหมอนะคะอยู่บ้างนั่นแหละค่ะนะคะแล้วก็ด้วยพยานหลักฐานแล้วก็มีหมายศาลมาด้วยก็ต้องยอมรับแล้วก็ดำเนินการไปตามกฎหมายนะคะอันนี้นะคะส่วน การได้ประกันตัวหรือไม่ยังไงและก็ต่อสู้กันหรือไม่ยังไงแบบไหนเรามาติดตามความคืบหน้านะคะซึ่งดิฉันจะมาอัปเดตให้ฟังในตอนต่อไปสวัสดีค่ะ